ไลฟ์หรือยังครับ โอ้ สวัสดีครับ
ไลฟ์หรือยังครับ โอ้
สวัสดีทุกคนที่
สวัสดีครับ
เข้ามา รับชมนะครับ ภาพและเสียงชัดเจนไหมเอ่ยวันนี้ วันนี้มารูปแบบใหม่นะครับ
เข้ามา รับชมนะครับ ภาพและเสียงชัดเจน
ลองคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมฮะ ว่า
วันนี้มา
เสียงโอเคหรือเปล่า
ครับ
ภาพ ชัดไหม อ้าวมีคนกดไลค์
มาหน่อยได้ไหมฮะ ว่า เสียงโอเคหรือเปล่า
วันนี้นี่
ภาพ
ทำข้างหลังใหม่นะครับฉากหลัง
มีคนกดไลค์
แล้วก็ใช้โปรแกรม Live ตัวใหม่ เพราะฉะนั้น
วันนี้นี่
ก็เลยไม่มีเพลงไตเติ้ลอะไรขึ้นมาเลยนะฮะเข้ามาก็เข้ามาไลฟ์เลยเพราะว่า
แล้วก็
ผมเพิ่ง
ใช้
ลองลงโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะก็เลยยัง ไม่ได้หัด
ก็เลยไม่มี
เล่นโปรแกรมนี้เลยก็เลย
อะไรขึ้นมาเลยนะฮะ เข้ามาก็เข้ามาไลฟ์เลยเพราะว่าผมเพิ่ง
ก็เลยยังไม่
โปรแกรมเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ก็เลยยัง
อ๋อเสียงมันจะตีกันเนาะ เสียงน่าจะชัดแล้วนะครับงั้นผมปิดเสียงจากมือถือเอ่อก็ ยังไม่ได้ลองโปรแกรมนี้เลยนะครับยังไม่ได้ลองเล่นโปรแกรมนี้เลยก็เลยยังไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูนี่ก็ น่าจะดีนะครับดูสวยทีเดียวแล้วก็ แต่ว่ามันจะซับซ้อนกว่า โปรแกรมเดิมที่ผมเคยใช้นะครับอันนี้ชื่อ Ecamm Live นะครับ ก็เผื่อถ้าใครสนใจแต่ว่านี้ผมก็ยังเป็นตัวทดลองอยู่นะ ก็ดูดีนะฮะ แต่ว่าตัวโปรแกรมมันจะหนักกว่าตัวเดิม ตัวเดิมนั้นเป็น StreamYard นะฮะก็ จะใช้เว็บเบราว์เซอร์เป็น เอ่อเป็นหลักในการประมวลผลแต่ว่านี้คือต้อง install ลงเครื่องเลยนะครับก็จะ อาจจะหนักกับเครื่องนิดนึงแต่ก็คงไม่หวังว่าจะไม่มากอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ลองดูนะครับ ผมก็เลยยังไม่รู้ว่า ลูกเล่นมันมีอะไรบ้างอันนี้ก็เลยแค่ลองต่อไมค์แล้วก็ ดูภาพดูอะไร แล้วก็เดี๋ยวหวังว่าเวลาแชร์ไอ้ ข้อพระคัมภีร์จาก Step Bible นี่มันจะจะแชร์ได้นะอันนี้ก็หวังใจว่านะครับอันนี้ก็สดจริงๆนะ ก็ลองลุ้นด้วยกันกับผมนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับทุกคนที่ เข้ามา ชมไลฟ์นี้นะครับ เราพบกันทุกคืนวันจันทร์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์ที่ยี่สิบสองมิถุนายนแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างทุกท่านนะครับหวังว่าจะยังสบายดีช่วงนี้ก็ สบายขึ้นใช่ไหมครับปลด ล็อกดาวน์ไปหลายเฟสแล้วนะฮะ งั้นคริสตจักร คิดว่าเกือบทุกที่แล้วเนี่ยก็สามารถไปนมัสการที่โบสถ์ได้แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้กลับไปที่โบสถ์เลยนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวรอละวีของที่โบสถ์เริ่ม เดือนหน้านะ ก็คิดว่าจะก็จะ พาเด็กๆกลับไปที่คริสตจักรแล้ว นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับการได้กลับไปสามัคคีธรรมกันหน้าต่อหน้านะครับเจอพี่น้องแต่ก็อย่างที่เขาบอกกันว่า การ์ดอย่าตกไม่ใช่การ์ดใช่ไหมฮะการ์ดนะ การ์ดอย่าตกนะฮะก็ ยังต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยการอ่านฮีบรูพระคัมภีร์ของเรานะครับเราจะ ไปอ่านในพระธรรมสดุดี นะครับบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่ง นะฮะ ข้อนี้ก็ทุกคนก็เคยได้ยินอยู่แล้ว นะครับผมก็พยายามเลือกข้อคัมภีร์ที่เราจะคุ้นๆมานะ แล้วก็ลองมาอ่านให้ฟังในในภาษาเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอาข้อที่หนึ่งข้อเดียว นะครับ โอเคมีใครอยากจะโอ้มีคอมเมนต์มาแล้วแต่ผมเพิ่งเห็นขอโทษนะฮะ อ่า พี่ฮอนบอกว่าชัดนะครับสวัสดีพี่ฮอนนะครับ ชอบไฟอ๋อดวงไหนฮะดวงนี้ หรือดวงนี้ <laughs> อันนี้นี่เอ้ยอันนี้นี่ ของเก่าหลายสิบปีแล้วนะฮะยังใช้ได้ นะครับ อ่า น้องแนนสวัสดีนะครับขอโทษที่สวัสดีช้าไปนะครับ พอดีว่าไลฟ์มันเอ้ยคอมเมนต์มันมาขึ้นต้องดูที่โทรศัพท์นะผมยังไม่รู้จะดูคอมเมนต์ในโปรแกรมนี้ยังไง นะครับ สวัสดีคิวด้วยนะครับนักศึกษาของผมนะฮะ ก็ใกล้ที่จะกลับมาเรียนแล้วนะ คงจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะครับ ชอบไฟสองแฉก อ๋อโหนี่เอ้ยอันนี้ อ๋อ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ไฟนี้นะฮะ ผมก็เพิ่งไปซื้อมาที่ เอ่อ Index นะครับ นะฮะ ดวงนี้นี่ ห้าเก้าเก้าท่านเองนะฮะลดราคานะฮะ คุ้มค่าดีนะฮะ ถ้าใครต้องการนะครับไปหาซื้อนะฮะ ก็ยังเหลือเยอะนะครับไม่ต้องรีบแต่ว่ามันถูกที่สุดละนะครับที่เป็นไฟ ตั้งพื้นนะครับก็อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะแต่ว่า <laughs> มาคุยให้ฟังนะครับเผื่อใครกำลังสนใจแต่งบ้งแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ช่วงนี้พอดีผมก็ จัดห้องแต่งห้องนะเตรียมทำให้มันเป็นห้องที่แบบเป็นสัดส่วนที่จะไลฟ์ได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะฮะ มันเย็นนะติดแอร์นะฮะ ไลฟ์ข้างนอกห้องนี้ร้อนนะฮะช่วงนี้ สวัสดีอาซานสวัสดีแก้มด้วยนะครับนักศึกษาของผมเช่นเดียวกัน นะครับโอ้คิดถึงกันไหม <laughs> คิดถึงอาจารย์ทัวร์โอ้ย เสียดายจะไม่ได้เรียนด้วยกันนะเนี่ยงั้นจะให้ A เลยนะบอกคิดถึงอาจารย์ทัวร์ <laughs> อ่าขึ้นปีสองแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอกันเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าช่วงแรกนี้อาจจะต้องสอนออนไลน์เนาะ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค ไม่ให้เสียเวลาพี่น้องนะครับคืนนี้ สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งนะครับผมจะลองไปที่แชร์หน้าจอนะ ถ้าถ้ามันไม่ work เนี่ยขอทุกคนช่วยบอกด้วยนะครับว่ามองไม่เห็นยังไงนะครับผมจะได้รู้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปไปอยู่ที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ผมจะไม่ได้เห็นตัวโปรแกรมนี้นะครับแต่ว่าผมจะจะแชร์ก่อนนะครับ อืม แล้ว ยังไงต่อ <laughs> คือตอนนี้เนี่ย นะฮะ เห็นไหมเอ่ย เห็นเป็นสีเทาๆเอ๊ะ แล้วเราจะแชร์นี้ได้ยังไงครับเนี่ย อ้าวโอ้มาแล้วโอเค ขอบคุณพระเจ้านะฮะ โอเคโอเค ทีนี้เนี่ยโอ้โห อะไรมันบังหน้าจอผมเต็มไปหมด มันซ่อนได้ไหม ใหม่จริงๆนะครับกับโปรแกรมอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอย้ายนู่นย้ายนี่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ย คือโปรแกรมตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้ย้ายได้หรือเปล่า อ๋ออันนี้ก็ย้ายได้ โอเคครับ เรามาที่ตัวข้อคัมภีร์ละทุกคนเห็นใช่ไหมครับ โอเคมาแล้วนะพี่ฮอนบอกว่ามาแล้วนะครับ อ่า อันนี้นะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะ อ่านแต่วันนี้ผมไม่ได้เสียบปากกานะคือยัง ยังยังใหม่อยู่นะครับกลัวว่ามันจะล่มนะก็เลยยังไม่ทำอะไรที่มัน เยอะมากนะครับเดี๋ยวรอครั้งต่อไปรอผมศึกษาโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ แต่ก็จะอ่านเหมือนเดิมนะครับอ่านความเร็วธรรมดาสักสองรอบนะครับ เพื่อให้ลิ้นผมชินด้วยนะแล้วก็ รอบ ถัดไปเนี่ยก็จะอ่านช้าๆนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วมันค่อยๆดูทีละคำด้วยกันนะครับครั้งนี้ก็ไม่ได้ขึ้นคำศัพท์ไว้ให้นะขอโทษด้วยเพราะว่า ก็รีบด้วยนะฮะแล้วก็มัวแต่ งมกับโปรแกรมนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าน่าจะดีขึ้นนะครับขอโทษ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับวันนี้ อ่า โอเค สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งนะครับอ่านได้อย่างนี้นะครับในภาษาเดิม ชิรฮามาโลตลิชโลโม อิมอโดนายโลยิฟเนบายิตชเว อัมลู โบนาฟโบ อิมอโดนาย โลชมาร์อีรชเว ชาคาร์โชเมอร์ อีกทีนะครับ ชิรฮาโมโลต ลิชโลโม อิมอโดนายโลยิฟเนบายิตชเวอัมลู โบนาฟโบ อิมอโดนายโลยิชมาร์อีรชเว ชาคา โชเมอร์ อืม เหมือนจะเข้าลิ้นเข้าปากนะฮะแต่ก็ยังมีบางคำที่ ออกเสียงต่อกันยากเหมือนกันนะฮะโอเคนี้เรามาดูช้าๆนะครับ ชีร ฮะมะโลต ลิชโลโม อิมอโดนาย โลยิฟเน วายิตชเว อัมลู อัมลู โวนาฟโบ อิมอโดนาย โลยิชมาร์อีร ชาเว ชาคัตโชเมร เมื่อกี้ก็มีบางบางจังหวะที่ผมก็อ่าน ช่วงท้ายๆนี่อาจจะพลาดเหมือนกันนะครับ ชาเวชาคัต นะครับ โชเมร เมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่ารอบแรกเนี่ยผมจะอ่านตัวนี้นะครับเป็นชาคาร์ นะครับจริงๆออกเสียงว่าชาขัดนะครับชาขัด เห็นว่าดาเลตนะฮะตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันก็คล้ายๆกับตัวเรจนะฮะ เห็นสองตัวนี้ไหมฮะตัวท้ายมันคล้ายๆกันใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสะกดด้วยดาเลตเป็นเสียงดอเด็กนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันสะกดด้วยเรจซึ่งเป็นเสียงรอเรือแต่ว่าดูรูปแล้วมันคล้ายๆกันใช่ไหมครับ นั้นถ้าเราดูไวๆตาไวๆเราไม่คุ้นเนี่ยไม่ใช่ภาษาของเราเนี่ยเราก็ออกเสียงผิดนะบางทีผมก็อ่านเมื่อกี้ชาคาร์โชเมรจริงๆเป็นชาคัตโชเมรนะครับอ่า โอเค ทีนี้ความหมายนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ขึ้นเอาไว้ให้ แต่ว่าเราลองมาแปลด้วยกันตรงตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ชีรนี่ก็แปลว่าเป็นบทเพลงนะครับ ชีรนี่แปลบทเพลง เอ่อ ฮะมาอะโลดมาจากอาลานะครับ ที่แปลว่า เอ่อ lift นะครับ หรือว่ายกขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ จะ เป็น superscription ของพระคำตอนพระธรรมตอนนี้นะฮะ ก็คือบอกว่าเป็น เพลงแห่ขึ้นใช่ไหมฮะ ภาษาในพระคัมภีร์ฉบับแปลเราใช้คำว่าบทเพลงแห่ขึ้น ฮามาอัลโลด ลิชโลโม ไม่รู้นักศึกษาผมถ้ายังดูอยู่จะจำได้หรือเปล่าว่า มันคืออะไรนะครับ เลโซโลมอนนะฮะเลดาวิดนะฮะอันนี้บอกว่าลิชโลโมก็คือของโซโลมอนนะครับของกษัตริย์โซโลมอน บทเพลงแห่ขึ้นของกษัตริย์ชโลโมนะก็คือโซโลมอน นะครับ ทีนี้เนี่ยในพระคัมภีร์ฉบับแปลเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นข้อที่หนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าในฉบับเดิมภาษาเดิมคือภาษาฮีบรูเนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อที่หนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาพระคัมภีร์มาเทียบกันเนี่ยฉบับแปลกับฉบับ ภาษาเดิมเนี่ย การข้อมันจะเหลื่อมกันอยู่นะครับแต่ว่าให้รู้ว่าไอ้หัวข้อของในฉบับฉบับแปลทั้งอังกฤษทั้งไทยเนี่ยมันถือว่าเป็นอยู่ในข้อที่หนึ่งของพระคัมภีร์ฉบับฮีบรูแล้วนะครับชีรฮัช ฮามาอัลโลดลิชโลโมนะฮะ ต่อมานะครับอิมอโดนาย อิมยาเวนะครับแต่เราอ่านว่าอโดนายนะครับมาถึงตรงนี้ทุกคนที่ติดตามตลอดคงจะรู้แล้วนะครับว่าเราจะอ่านยาเวเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยตัวโยดเฮวาฟเฮเนี่ยออกเสียงว่า เยวานะฮะแต่เราก็บอกเรียกชื่อพระเจ้าว่ายาเวแต่ว่าเราก็จะไม่ออกใช่ไหมครับเราก็จะมาอ่านเป็นอโดนายซึ่งแปลว่าจอมเจ้านายนะครับ อิมอโดนาย ถ้ามีขีดเนี่ยนะฮะมี dash หรือขีด อันนี้เขาเรียกมาเคปเนี่ยนะฮะ มันเป็นการเชื่อมให้คำสองคำเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยอ่านเป็นเหมือนหนึ่งคำ เพราะฉะนั้นน้ำเอ่อน้ำหนักในการเน้นเนี่ยมันจะมาตกที่ตัวที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ยผมจะอ่านติดกันเป็นหนึ่งคำอิมอโดนายแต่ว่าน้ำหนักการเน้นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่อิมตัวหน้าแต่ว่าจะมาอยู่ที่อโดนายตัวหลังหรือยาเวนะฮะอิมอโดนายนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคำ สองคำถูกรวมเป็นหนึ่งคำนะครับอิมนี่แปลว่า if นะฮะถ้า ถ้าพระยาเวถ้าพระเจ้า ทำไมครับโล โลนี่เราเจอหลายครั้งแล้วทุกคนน่าจะคุ้นแล้วนะครับ ที่เราต้องอ่านบ่อยๆนี่แหละที่ผมมาอ่านทุกอาทิตย์เนี่ยเพื่อถึงถึงเราไม่รู้คำศัพท์เนี่ยเราเจอบ่อยๆเราก็จะค่อยๆจำได้นะฮะ อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่ยากนะฮะ โล ไม่นะครับจำไว้เจอโลเนี่ยนะครับ ไม่ เจอมาเคฟอีกแล้วนะฮะเป็นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคำนะโลยิฟเน โลยิฟเน นะครับ ยิฟเนมาจากคำว่าบานานะครับ บานาที่แปลว่าสร้างนะครับ ถ้าพระเจ้าถ้าพระยาเวไม่ได้สร้างเป็นผู้สร้าง วายิต หรือบายิตนะครับแต่ว่าในนี้เวลาออกเสียงตัวนี้ ตัวเบ็ดเนี่ยเป็นเสียงเบานะฮะ ต้องออกเสียงว่าวายิตวายิตเป็นเหมือนกับตัว V นะวายิต เราคุ้นกับคำว่าเบ็ดใช่ไหมครับ เบ็ดที่แปลว่าบ้านคำว่าบาบายิตนี่ก็แปลว่าบ้านเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้อ่านว่าวายิตนะครับ โลยิฟเนวายิต ถ้าพระยาเวไม่ได้สร้าง ไม่ได้เป็นผู้สร้างบ้าน ใช่ไหมครับ ชวา อันนี้อ่านชเวชเวนะครับชเวชเวนะครับ แปลว่าเอ่อ มันมันไร้ความหมายนะครับ vain นะฮะแปลว่า in vain ก็คือมัน มันเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าพระยาเวไม่ได้เป็นผู้สร้างบ้าน ก็เปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับ คนที่ อามัลนะครับ คนที่สร้างนะฮะ ผู้ที่ลงแรงนะครับ ลงแรง โบโวนาฟนะฮะลงแรงก็มาจากคำว่าบานาเหมือนกันแปลว่าสร้าง พวกเขาที่เป็นผู้ผู้ลงแรงสร้างสร้างนะครับมันโบตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมันไม่ขึ้นไฮไลท์ให้เนาะ แต่ก็เป็นคำว่า โบเนี่ยนะครับ สร้างสร้างมันสร้าง build it เนี่ยนะฮะ ผู้ที่ลงแรงสร้างมัน ก็เปล่าประโยชน์ นะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้สร้างนะครับ อ่าอันนี้คือจบคลอสที่หนึ่งคลอสต่อมานะครับ อิมอ่าเจออีกแล้วอิมตัวนี้ไม่ใช่แปลว่าเหมือนกับอิมมานูเอลนะครับอันนั้นเป็นต้องเป็นตัวไอยินนะครับอันนี้ขึ้นต้นด้วยตัวอาเลฟนะครับนี่แปลว่า if นะครับแต่ว่าอิมอีกตัวหนึ่งที่แปลว่าอิมมานูเอลแปลที่แปลว่า with นะครับพระเจ้าทรงอยู่ด้วยเนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยตัวอายินนะครับ แต่ว่าตัวอื่นๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นอาเลฟอิมตัวนี้แปลว่า if ถ้านะครับถ้า อโดนายนะครับพระเจ้าถ้าพระยาเวไม่ ทำไมครับ ชมาร์ชมาร์ตัวนี้แปลว่า keep นะครับแปลว่ารักษา ยิชมาร์ถ้าพระเจ้าพระยาเวห์ไม่ได้เป็นผู้รักษา ฉบับแปลก็บอกว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ดูแลหรือว่าป้องกันเนี่ยนะฮะ คอยปกป้องนะครับปกป้องอะไรครับยิชมาร์ อีร์ อีร์นี่แปลแปลว่าเมืองนะครับ city นะครับเมืองถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นคนที่ปกป้องรักษาหรือว่าดูแลเมือง ชาเวชาเวอีกแล้วนะฮะก็คือเปล่าประโยชน์นะ in vain ชาขาด นะครับ ที่จะตื่น ที่จะ ยังคือไม่หลับคือยังตื่นอยู่นะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะมา ชามาร์ก็คือที่จะมารักษาป้องกันดูแล ก็คือคนยามนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็น participle นะครับหมายถึงว่าเป็นเหมือนกับ verb เป็น noun นะฮะก็คือเป็นคนที่คอยรักษาเนี่ย ที่ต้องตื่นอยู่เพื่อคอยรักษานะครับ ก็เปล่าประโยชน์นะฮะชาเว อันนี้ก็เป็น ข้อพระคัมภีร์ที่เรามักจะ ใช้ตอนไหนครับสวัสดีครูแอนนะครับครูแอนเข้ามาดู ต้องถามสบนะใช้ตอนไหนเยอะนะฮะพระคัมภีร์ตอนนี้ <laughs> สวัสดีลุงแซมด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแต่ว่าบางท่านผมอาจจะยังไม่ ไม่ไม่ได้รู้จักนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เรามักจะใช้กันมักจะเจอกันตอนเอ่อ ขึ้นบ้านใหม่เนาะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เอ่อเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ พระคัมภีร์ตอนนี้รู้สึกว่าเวลาจะขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจะ นมัสการขึ้นบ้านใหม่จะใช้พระคัมภีร์ตอนนี้ซะเยอะเลยนะฮะ อืม ใช่ไหมครับ เอ่อ แต่ว่า ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยคือก็ไม่ใช่ในอีกแง่หนึ่งนะก็คือว่า ประเด็นมันอยู่ที่การการอวยพรของพระเจ้านะครับหรือว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า นะฮะคือ คือตรงนี้มันเหมือนกับว่ากำลังพูดถึงเรื่องบ้านไงมันมีคำว่าบ้าน มันมีคำว่าการดูแลรักษา เมืองคือพระเจ้าอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า bottom line หรือว่า เขาเรียกอะไร ประเด็น พื้นฐานของมันคือว่าการที่พระเจ้า อวยพรนะฮะแล้วก็อยู่ด้วย การอวยพรของพระเจ้านะฮะเพราะถ้าเราอ่านต่อๆไปเนี่ย จะมีการพูดถึงเรื่องของ เอ่อ อะไรนะฮะ ลูกธนูเอ่อบุตรหลานใช่ไหมครับลูกหลาน แล้วก็ลูกธนูที่อยู่ในแหล่งใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือเขาก็จะเปรียบว่าการที่มีคนที่มีลูก คนที่มีหลานคนที่มีลูกหลานเนี่ย ก็คือเป็นเหมือนกับ เอ่อ ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า อันนี้ไม่ได้หมายว่าคนที่ไม่มีลูกนี่พระเจ้าไม่ไม่อวยพรนะครับแต่หมายถึงว่าลูกที่ได้ที่ได้มาเนี่ยเหมือนกับว่าพระเจ้าก็ประทานให้ แล้วก็ ลูกธนูที่อยู่ในแร่งหรือว่าอยู่ใน ที่ใส่ลูกธนูเนี่ย ก็เหมือนกับก็เหมือนกับลูกของเรานั่นแหละนะฮะที่ เป็นการอวยพรเพราะว่า ถ้าเรามีลูกธนูแล้วยิงไปใช้การได้เนี่ยเหมือนว่าลูกเราเนี่ยเป็นตัวแทนของเราในอนาคตนะฮะ ก็เหมือนกันบางทีเราก็มีความคาดหวังเนาะ เราทำเราอยากเป็นอะไรเราเป็นไม่ได้ เราอยากทำอะไรเราทำไม่ได้แล้วมันก็สายเกินไปเพราะว่าอายุเราก็มากขึ้นแล้วเนี่ยแต่ว่าเราก็คาดหวังว่าลูกเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่เราเป็นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่า ลูกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับลูกธนูของเราก็คือเหมือนกับพระเจ้าอวยพรอะไรเงี้ยนะครับงั้น หลักสำคัญของมันตรงนี้ก็คือว่าการที่พระเจ้าจะอวยพรก็ ขึ้นบ้านใหม่ก็ใช้ได้นะ <laughs> ก็คือว่าเราก็อธิษฐานเราก็ หนุนน้ำใจเราก็หวังว่าหวังใจว่าทำไมครับพระเจ้าก็จะทรงอวยพรผู้ที่อาศัยอยู่ในในบ้านนั้นนะครับ นั้นก็ หวังว่า เรียกอะไรฮะ มันไม่ใช่เป็นแค่ วัตถุหรือว่าตัวอาคารหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า ชีวิตเรานะฮะก็คือ ตัวเราร่างกายของเราก็ควรจะเป็นที่ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแล้วก็พระเจ้าจะสามารถอวยพรเราได้นะฮะอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ผมก็ใคร่ครวญในในวันนี้จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับ เรียกอะไรข้อคิดบ้างหรือ อะไรนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก่อนนอนคืนนี้นะครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้ ก็ขอโทษอีกทีนะฮะว่าวันนี้ลองโปรแกรมใหม่แล้วก็ไม่ได้ขึ้นยังยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะก็คือ เรื่องของคำศัพท์หรือว่าการใช้ปากกามาเขียนให้เห็นภาพชัดๆเงี้ยนะครับยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะฮะคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วถ้า โปรแกรมนี้ดูดีนะผมก็คิดว่าเออมันก็ดูดีนะ <laughs> ก็จะลองใช้ต่อนะครับแต่นี้ผมก็พยายามลองแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะดูว่าโปรแกรมไหนมันมัน work ที่สุดนะครับ ก็โอเคนะครับค่ำคืนนี้ นะฮะไม่รบกวนเวลาของทุกๆท่านแล้วนะครับมีใครจะมีคอมเมนต์อะไรไหมฮะ หรือว่าใครมีข้อคิดอะไรจากพระธรรมตอนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เอ่อผมแจ้งข่าวนิดนึงผมเคยบอก ผมเคยบอกในไลฟ์ อ่านพระคัมภีร์นะครับเคยประชาสัมพันธ์ว่า สำหรับคนที่เรียน เอ่อ เอ็ม ดิฟ ที่แมคกิวรีนะครับ จะขึ้นปีสองเนี่ยนะครับเทอมนี้จะได้เรียนกับผมนะฮะในวิชา ธรรมบัญญัติกับคริสเตียน นะครับ ก็ คิดว่ายังไม่ใช่การทรงนำของพระเจ้า <laughs> เพราะว่าปรากฏว่า คลาสนี้ถูก cancel ไปนะฮะ ก็เขาคงอยากจะให้ผม ทำวิทยานิพนธ์ให้เสร็จก่อนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะล้อเล่นคงมีคงมีความ สับสนผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะในการจัดเตรียมชั้นเรียนนะครับเพราะฉะนั้นชั้นเรียนนี้นะครับก็ไม่ cancel นะฮะหมายถึงว่า ยังคงมีวิชานี้อยู่แต่ย้ายไปเรียนในเทอมที่สองนะครับหวังใจว่าจะได้เรียนด้วยกันนะฮะ ก็ เทอมนี้เขามีวิชาเลือกอยู่แล้วเนาะก็ไม่รู้เขาจัดยังไงแต่ว่า เทอมสองนะฮะหวังว่าจะได้กลับมาเรียนกับผมนะครับสำหรับปริญญาโทนะครับ เอ็ม ดิฟ ปีที่สองในวิชา ธรรมบัญญัติ กับคริสเตียนนะน่าสนใจจริงก็เสียดายนะผมก็เตรียมสอนอย่างดีนะแต่ว่า ตอนนี้ก็ถูก cancel ไปไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวรอเทอมที่สองนะครับ เอ่อแล้วก็อีกเรื่องนึงประชาสัมพันธ์นะครับไหนๆก็ ไลฟ์แล้วนะฮะก็คือว่า ปริญญาตรีปริญญาโทเอ้ยปริญญาปริญญาโทผมไม่แน่ใจปริญญาตรีนะฮะของแมคกิลวรีนะครับยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับนักศึกษาใหม่นะฮะแมคกิลวรียังรับสมัครอยู่รอบที่สามแล้วนะครับ นักศึกษายังไม่ยังไม่ได้ตามเป้า <laughs> เออนะ ก็ จนถึง สิ้นเดือนนี้นะครับ อ่าน้องอะตอมบอกว่าน่าสนใจครับเสียดายจบมาก่อนกลับมานั่งเรียนกับพี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าอะตอมต้องอย่าถามเยอะนะเดี๋ยวพี่ตอบไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นนะจริงๆถ้าเดี๋ยวถ้าเทอมหน้ามันเปิดก็ลองกลับมานั่ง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 คุยนั่งฟังนั่งแสดงความคิดเห็นก็ได้เนาะอย่างน้อยก็ ช่วย ทำให้ชั้นมัน มี dynamic มากขึ้นนะฮะ คงเป็นเทอมสองหวังใจว่าเขาจะไม่เลื่อนไปอีกนะ ใครสนใจน่าจะขอมา sit in ได้นะครับ แต่ว่า ก็อ่านเยอะหน่อยนะ ผมก็จะ assign งานให้อ่านเยอะหน่อยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นั่นก็อาจจะดีนะที่ยังไม่ได้เรียนเทอมนี้นะฮะ <laughs> โอเคแต่ว่าอย่าลืมนะฮะใคร ที่คริสตจักรไหนนะครับมีหรือว่าลูกหลานของท่านใดยัง จบม หก แล้วนะครับแล้วก็อยากจะถวายตัวเรียนพระคริสตธรรมนะครับ แมคกิลเรียนยังเปิดรับปริญญาตรีปีที่หนึ่งนะนักศึกษาใหม่จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ อันนี้ได้เรียนกับผมแน่นอนนะครับ โอ ที ตัวที่หนึ่งนะฮะงั้น โอเคลองดูว่าจะใครจะสนใจบ้างนะครับก็ลองอธิษฐานกันดูนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้โอเคครับงานค่ำคืนนี้ ถ้าไม่มีคอมเมนต์อะไรอีกแล้วนะครับผมจะลองอ่านอีกสักรอบนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่เราจะ ร่ำลากันไปในค่ำคืนนี้นะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งนะครับ ชีรฮัมโอโลตลิชโลโม אם אדוני לא יבנה בית שווא עמלו בוניו בו. אם אדוני לא ישמר עיר שווא שקד שומר. โอเคนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะครับ รักษาพระวิหารของพระเจ้าให้ดีคือร่างกายของเรานะครับ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ คืนนี้ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ